นี่ของพะตงใช่ไหมคะ
ใช่
2 4 6 8 10 11 คน
สวยใช่ไหม ชุดก็สวย
อิหังจะโก โห สิตัง อิหังจะโก โห สิตัง อิหังจะโก โห สิตัง
มากราบขอพรหน้าพระนอนแห่งวัดโคกสัง ช่วยดลให้มีคนรักที่ทุกข์หนักก็ให้ผ่อนคลายโด่งดังเด่นดี อย่าให้มีทุกข์ภัยกล้ำกลายความจนให้พ้นสลายสุขสบายด้วยบารมี สมหวังรุ่งเรืองกราบหลวงปู่เนื่องเปลี่ยนชีวิตใหม่ ให้เจอแต่คนจริงใจ เปลี่ยนโชคร้ายกลายเป็นโชคดี ทำบุญหนุนคำให้พระธรรมนำทางชีวี บนบานให้ใครช่วยทีของานเงินดีชุบชีวิตใหม่ วัดโคกสัก อำเภอสะเดาสงขลา ด้วยพระอาจารย์วัฒนา อิทธิยาโนร่มโพร่ม ไทร ศรัทธามุ่งมั่นคิดสร้างสรรค์ให้วัดก้าวไกล ได้เป็นที่พึ่งทางใจ ผ่านมาผ่านไป ไว้พระขอพรผ่านมาหลายปีเปลี่ยนชื่ออีกทีเป็นวัดศรีสุข หมายใจให้คนพ้นทุกข์เจอแต่สุขทุกใจถ่ายทอนหลวงปู่เนื่องนั้นประชาร่วมทำสร้างองค์พระนอน ดับไฟให้ใจรุ่มร้อน ไหว้พระขอพร พระนอนโคกสัก วัดโคกสัก อำเภอสะเดา สงขลา ด้วยพระอาจารย์วัฒนา อิทธิญาโณ ร่มโพธิ์ร่มไทร ศรัทธามุ่งมั่น คิดสร้างสรรค์ให้วัดก้าวไกล ได้เป็นที่พึ่งอาศัย ผ่านมาผ่านไป ไหว้พระขอพร ผ่านมาหลายปี เปลี่ยนชื่ออีกที เป็นวัดสืบสุข หมายใจให้คนพ้นทุกข์ สืบแต่สุขทุกข์ใจถ่ายถอน หลวงปู่เนืองนั้น ประชาร่วมทำสร้างองค์พระนอน ดับไฟให้ใจรุ่มร้อน ไหว้พระขอพร พระนอนโคกสัก ดับไฟให้ใจรุ่มร้อน ไหว้พระขอพร ที่วัดสืบสุข